สวัสดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ ครับวันนี้จากที่น้องๆครับ หลายท่านนะครับ ถามมาว่าทุเรียนตั้งแต่ออกดอกจนถึงดอกบานหมด ใช้เวลากี่วันนะครับ บางท่านก็มือเก่าๆก็อาจจะทราบบ้างแล้วแต่มือใหม่ๆครับอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ทุเรียนนะครับ ตั้งแต่ออกดอกนะครับจนถึงอดอกบานหมดใช้เวลาหกสิบวันนะครับ อันนี้นะครับ บางท่านที่ผมดูแล้วคนนู้นบอกว่าสี่สิบวันบ้างห้าสิบวันบ้างสี่สิบสามวันบ้างนะครับ จากที่ ดูมานะครับ อันนี้ ความคิดเห็นส่วนตัวผมไม่เป็นความจริงครับ นะครับ ทุเรียนนะครับ อยู่ที่สภาพอากาศเท่านั้นตัวบ่งบอกบานเร็วบานช้านะครับ จากกรณีที่ ทุเรียนนะครับ ขาดน้ำเนี่ย ไม่ถึงสี่สิบวันนะครับ ดอกก็บานนะครับดอกบานนะครับ ต้นป่วยใช้เวลาสามสิบหก สามสิบเจ็ดวันก็ดอกบาน อันนี้จากที่ผมได้พิสูจน์มานะครับของผมเองนะครับ คือถ้า ต้นมีความพร้อมมีความสมบูรณ์นะครับดอกจะเริ่มบานตั้งแต่ สี่สิบวันขึ้นไปนะครับสี่สิบวันขึ้นไปจนถึงห้าสิบห้าวันบานหมด อันนี้กรณีทุเรียนที่แต่งดอกนะครับถ้าแต่งดอกเสมอนะครับ สี่สิบห้าวันสี่สิบถึงห้าสิบวันดอกทุเรียนจะจะบานหมดนะครับแต่ถ้าไม่แต่งดอกนะครับ สี่สิบห้าวันจนถึงหกสิบวัน นะครับอันนี้เพราะทุเรียนมันจะออกดอกเหมือนกับนิ้วเรานะครับเหมือนกับนิ้วนะครับฮะ จะทำให้ ดอกในบานช้านะครับแล้วก็มันบานไล่กันไปใช้เวลาถึงสิบห้าวัน นี่จากที่ผม พิสูจน์ว่าอีกต้นหนึ่งแต่งดอกเสมอนะครับอีกต้นไม่แต่ง อีกต้นที่แต่งดอกเสมอใช้เวลาบานมาสิบวันไม่เกินสิบเอ็ดวันแต่ถ้าที่ไม่ได้แต่งดอกทั้งต้นนะครับใช้เวลาถึงสิบห้าวันนี่จากพิสูจน์มาแล้วนะครับ อันนี้นะครับไม่แน่นอนนะครับไม่แน่นอนนะครับการที่ว่า สี่สิบสองวันสี่สิบสามวันสี่สิบห้าวันอันนี้ไม่ชัดเจนอยู่ที่ฝนแรงก็บานเร็วฝนตกก็อาจจะเลื่อนจากที่ว่าสี่สิบ ห้าวันไปสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดวันก็ได้ถ้าฝนตกไปความชื้นสูงครับดอกจะบานช้านะครับดอกจะบานช้ามากนะครับแต่ว่าถ้าขาดน้ำหรือว่า จะบานเร็วแต่ว่าถ้า ไม่ขาดน้ำ นะครับดอกสมบูรณ์ปกติก็จะบาน เร็วกว่ากำหนดเออช้ากว่ากำหนดนิดนึงนะครับอยากที่ว่าจะบานสี่สิบวันก็บานอาจจะสี่สิบสอง สี่สิบห้านะครับอันนี้ดอกสมบูรณ์มากนะครับดอกสมบูรณ์ดอกเขียวดอกไม่ขาดน้ำ ทำให้ ดอกบานวันนี้ครับ จากที่จดบันทึกมาสี่สิบสี่วันวันนี้นะครับ ดอกบานนะครับวันนี้สี่สิบสี่วันนะครับ นี่ก็คือเอาอะไรไม่แน่นอนนะครับ ยืนยันนะครับอันนี้ครับลักษณะเหยียดตีนหนูนะครับเหยียดตีนหนูดอกเพิ่งเหยียดตีนหนูออกมานะครับอ่า นะครับดูลักษณะเป็นเหยียดตีนหนูนะครับ แบบนี้ฮะ ออกมาหรือว่าเล็กกว่านี้ครับเรียกว่าเรียกว่าเหยียดตีนหนูนะครับ ครับมีทั้งดอกและเหยียดตีนหนูด้วยนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาดูมะเขือพวงเล็ก ครับค่อนข้างยังเล็กอยู่แต่เรียกว่ามะเขือพวงเล็กอันนี้นะครับ มะเขือพวงเล็กนะครับ อ้าวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูมะเขือพวงกลางนะครับจากดูมะเขือพวงเล็กเลยครับ มันมีไล่ตามลำดับนะครับ ครับเราเรียกตาให้ถูกตามลักษณะของ ของที่ออกมาแต่ระยะนะครับแต่ละระยะไหนนะครับ อันนี้เมื่อกี้เราดูอันนู้นแล้วนะครับทีนี้เรามาดูครับ หัวกำไลนะครับ หัวกำไลนะครับ มะเขือ พวงเล็กมะเขือพวงกลางหัวกำไลนะครับเพราะต้นนี้มีหลายรุ่นนะครับทุเรียนต้นนี้มีผมเก็บไว้ทดสอบมันมีหลายรุ่นนะครับหัวกำไล นะครับอ่า และเรามาดูระยะดอกหอมนะครับอันนี้ดอกเริ่มหอมนะครับอันนะ ใหญ่มากนี่ดอกเริ่มหอมนะครับ อันนี้ดอกหอมนะครับ ครับดอกไล่จะบานเรียกว่าดอกหอมออกสีเหลืองๆนะครับนี่ดอกหอม แล้วมาดูดอกดอกบานนะครับดอกบานเห็นไหมฮะ นี่ครับคือดอกบาน ครับเราขึ้น มาถ่ายทำกันถึงบนต้นนะครับให้ชัดเจนนะครับจากที่น้องๆนะ หลายท่านอยากทราบเห็นไหมพอดอกหอมแล้วก็มาดอกบานเลยนะครับ อ่า ชุดนี้ยังยังมีมะเขือพวงกลางผสมอยู่เห็นไหมมะเขือพวงกลาง ครับ อันนี้จันทบุรีสิบครับจันทบุรีสิบ คือ ต้องให้มีหลักฐานชัดเจนนะครับทำงานนะ กับดอกหอม อันนี้ก็ดอกเริ่มบานนะนะครับอากาศร้อนดอกบานเร็วนะครับ อากาศร้อนครับ เริ่มบานแล้วนะ นี่ก็ยังมีมะเขือพวงกลางผสมอยู่ครับ นะ มันจะมันจะไม่เท่ากันนะครับท่านดูให้ดีนะครับอันนี้ดอกใหญ่ ดอกหอมเหลืองแล้วนะอ่ะ อันนี้เป็นมะเขือพวงอยู่นะครับ เรา เอาไว้ ครับ ครับ กิ่งนี้มีทั้งดอกหอมนะครับ ดอกที่กำลังจะบาน นะครับ แล้วก็มีมะเขือพวงใหญ่อยู่ด้วยนะครับไม่เท่ากันนะครับ ตอนนี้ออกออกสี่รุ่นเลยครับสี่รุ่นเลยนะทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่ยัง มี มีลูกด้วยนะครับอ่าเนี่ยจันทบุรีสิบนะครับ นี่เราขึ้นมาถ่ายกันบนต้นเลยครับนะ พอเป็นปีแรกปีนี้ครับจันทบุรีสิบแล้วก็ได้การได้ทดสอบนะครับเพื่อทดสอบ แล้วก็จดบันทึกกันแล้วนะครับนะ ใช้เวลาที่ สี่สิบสี่วันนะครับอันนี้ครับสมบูรณ์น้ำนะครับ ที่จดบันทึกไว้นะครับ สี่สิบสี่วันดอกบานครับ นี่คือการจดบันทึกนะครับ เพราะถ้าไม่สมบูรณ์ครับดอกเหี่ยวดอกแห้งนะครับดอกไม่ใสดอกไม่เขียว นะครับ บานก่อนแน่นอนนะครับดอกบานก่อนแน่นอนครับแต่อันนี้สมบูรณ์น้ำนะครับ ดูลักษณะดอกจะเขียวเลยนะครับ เพราะไม่ขาดน้ำ สังเกตง่ายๆนะครับ ครับยืนยันนะครับนะฮะ อันนี้ดอกหอมนะครับ ครับผม การจดบันทึกด้วยนะครับอันนี้นะครับ สี่สิบสี่วันนะ ตั้งแต่ เริ่มเป็น ตาปู นะครับ ผมไล่มาทั้งหมดนะครับตั้งแต่เป็นตาปูจนถึง ดอกบานนะครับ อันนี้ก็ อีกไม่เกิน หกเจ็ด วันนะครับก็จะบานหมดแต่ไอ้ดอกรุ่นนี้เดี๋ยวผมแต่งทิ้งหมดนะครับแต่งทิ้งหมด ไอ้รุ่นมะเขือพวงกลางมะเขือพวงใหญ่ครับจะเอาแต่ที่ดอกที่กำลังจะบานชุดๆนี้นะครับ ดอกหอม